สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนลง Windows 11 สำหรับคนที่คอมสเปคไม่ค่อยแรง แต่ว่าเป็นคอมสเปครุ่นเก่า นะคะก็ ลำดับแรกเราต้องไปดาวน์โหลด Windows มาก่อน ดาวน์โหลดเสร็จก็ไปโหลดไฟล์ตัวนี้มา อันนี้คือเป็นไฟล์ โปรแกรมที่จะทำให้บูตตัวช่วยในการลง Windows 11 ผ่านนั่นเองนะคะ โอเค จากนั้นเราเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา อันนี้เราขอปิดไว้ได้เลยอ่ะ โอเค จากนั้นติดตั้งตัวนี้ค่ะ กดติดตั้งตัวนี้ ปึ๊บ จากนั้น ให้เราเลือกเป็น อันนี้คือ ไฟล์ แฟลชไดรฟ์ของเราคือ8 กิก เรากดเลือกไป แล้วเราก็เช็คก่อนได้ว่า ไดรฟ์พื้นที่มัน ชื่อไฟล์เดียวกันไหม อันนี้ก็คือจะเป็นตัวโปรแกรมที่ ตัวไฟล์เป็นแฟลชไดรฟ์อีกหนึ่งที่แบบ ไอ้นี้ได้อะที่มันจะช่วยอะ อ่ะ แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยว โอ้โหลูกกู ตัน ลุกก่อน ลุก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 ไม่ต้องแฟลชไดรฟ์ลุก ลุก มามามาไปนอนบนที่นอนไป โอ้ย ไปนอนบนที่นอน แล้วเราก็เสียบแฟลชไดรฟ์ใหม่ รู้แล้วแป๊บนึงดิ อ่ะ นี่นะฮะ ให้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะ เมื่อกี้เราไปกดผิด โอเค เปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาใหม่ แล้วก็เลือกเป็นแฟลชไดรฟ์ของเรา แล้วก็เลือกกดคำว่าเลือก Windows 11 อันนี้กดเริ่มเลย ไม่ต้องไปติ๊กอะไรนะ กดเริ่ม อันนี้มันจะถามว่าเราแบบจะเก็บอะไรไว้ไหม หรือว่าต้องการลบนี่เห็นไหม เยอะเลือกการตรวจสอบ แรม 4 กิก อันเนี้ยมันจะเป็น TPM 2.0 ก็คือสำหรับคนที่คอมแบบว่าไม่มี TPM 2.0 อะไรเงี้ย ก็คือการข้ามนั่นเอง ตรงนี้เราก็รอให้มันครบ 100% นี่นะ มันจะขึ้นนับแบบนี้ ตรงนี้ก็อยู่ที่ คอมแต่ละคนด้วยว่า ใช้เวลานานแค่ไหน นะ แล้วก็เราสามารถไปดูได้นะ นี่ แบบหนึ่ง แบบ นี่นะ มันจะเป็นไฟล์มาที่แฟลชไดรฟ์ของเราเลย เมื่อมันโหลดอะไรตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดติดตั้งตามที่เราติดตั้ง Windows เลย ก็คือลงแบบเดียวกันกับที่ตอน ที่เราติดตั้ง Windows อ่ะ ก็ประมาณนี้ฮะทุกคน แต่อันนี้เราจะไม่ขอทำให้ดูนะ เพราะว่าของเราก็ ต้องใช้เวลารอตรงนี้ เพราะว่าเราขี้เกียจตัดคลิปเรามาแค่นี้แหละทุกคน ก็ อ่านหวังว่าอาจจะพูดไม่ค่อยงง แต่ถ้าใครงงก็ ไปดูคลิปของคนอื่นก็ได้นะ เพราะว่าคลิปเรามัน ค่อนข้างที่จะเรียว นะฮะ โอเค แต่ถ้าทุกคนลงอ่ะ ส่วนใหญ่จะได้เป็น มันนะเดี๋ยวเราเปิดข้อมูล Windows ให้ว่ามันจะให้ติดตั้ง Windows อะไร คุณสมบัติ นี่นะ นี่ Windows ที่มันลงให้ก็คือจะเป็น Windows 10 ตัวนี้ อันนี้นะ แต่ถ้าลงที่ร้านอ่ะ มันจะเป็น Windows แท้ แต่ตัวนี้ก็คือมันจะเป็น Windows แบบว่า นั่นแหละ เนาะ แต่ถ้าใครไม่อยากเสียตังค์ก็ลงเองก็ได้ หรือว่าใครมี Windows ของแท้ก็ลงของแท้ โอเค ประมาณนี้ขอบคุณครับ